เมื่อตอนเย็น ผมได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนผม ที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์ มันบอกให้ผมรีบไปที่ประจวบ เพราะเพื่อนของ ผม ซึ่ง แม่ของมัน ผมก็นับถือเป็นแม่ ของผมคนหนึ่งเหมือนกัน ท่านเสียชีวิตกระทันหัน ผมรีบเคลียร์งานที่บริษัทที่กรุงเทพ กว่าจะเสร็จก็เกือบ2 ทุ่ม เมื่อเคลียร์งานเสร็จ ผมก็โทรไปบอกที่บ้านให้รู้ว่า ผมไม่กลับบ้าน ผมจะไปค้างที่บ้านเพื่อน ที่ประจวบ <coughs> ผมรีบบึ่งรถไปประจวบเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่ถึงบ้านเพื่อน แต่ผมรู้สึกว่า ตอนนี้เข้าเขตประจวบแล้ว แต่ถนนที่ผมกำลังบึ่งรถมา มันดูแปลกๆ รู้สึกไม่คุ้นเส้นทางเอาเสียเลย ผมเคยมาบ้านเพื่อน คนนี้ของผม 3-4 ครั้งแล้ว แล้วครั้งหลังสุด ที่ผมมาก็ประมาณ ปีกว่ามาแล้ว หรือผมขับหลงทางเข้าให้แล้วก็ไม่รู้ ผมคิดในใจ รีบหยิบโทรศัพท์จะโทรไปหาเพื่อน แต่พอเปิดโทรศัพท์ เวรกรรม เพราะความรีบเร่งผมลืมชาร์จโทรศัพท์ แบตมันหมด เอาละสิ ผมเริ่มใจเสีย ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดู ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว ถนน สายนี้ดูเปลี่ยวจริงๆ ผมวิ่งอยู่นานพอสมควรก็ไม่เห็นรถวิ่งสวนมาสักคัน สองข้างทางก็จะเป็นป่าทึบ สลับกับป่าโปร่งเป็นระยะระยะ ไฟถนนก็ไม่มีมันมืดมากมองข้างทางเห็นแต่ป่าไม้ เป็นเงาดำทะมึน ผมจะเอายังไงนี่ บ้านคนสองข้างทางก็ไม่มีสักหลัง มันเหมือนกับ ผมกำลังขับรถเข้าป่าลึกก็ไม่ปาน หากมีบ้านคนผมจะได้จอดลงไปถามทางเขาสักหน่อย ก็คงจะดีไม่น้อย จิตใจผมเริ่มว้าวุ่นสับสน ฉับพลันก็มีแสงไฟวูบมาตรงหน้าผม ผมเหยียบเบรกรถดังสนั่นพร้อมทั้งเสียงโครม ผมชนเข้าอย่างจังแล้ว เสียงหวีดร้องของผู้หญิงดังโหยหวน รถผมเสียหลักพุ่งลงข้างทางแล้วไปหยุดกึกกับที่ ผมไม่ได้บาดเจ็บอะไร แต่คนที่ผมชนล่ะเป็นยังไงบ้าง แล้วไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมันโผล่มาจากไหน ผมจึงไม่เห็นตอนอยู่ไกล พอจะชนแล้วถึงได้เห็น ซวยอะไรอย่างนี้ คนที่ถูกผมชนตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมบ่นพึมพำอย่างหัวเสียและคนเสียใจ รีบคว้าไฟฉายในรถเดินขึ้นไปบนถนน ไปยังจุดที่ผมชนมอเตอร์ไซค์คันนั้น ผมส่องดูจนทั่ว ทั้งบนถนน และข้างไหล่ทาง เพื่อหาคนเจ็บ แต่ทำไมไม่มีร่องรอยอะไรเลย คนเจ็บก็ไม่เห็น มอเตอร์ไซค์ก็ไม่มี แม้แต่ร่องรอยหรือเศษของมอเตอร์ไซค์ ที่โดนชนขนาดนั้นมันต้องมีเศษแตกหักเกลื่อนถนนบ้าง แต่ก็ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ผมเริ่มใจไม่ดี ก็ผมเห็นจะๆว่าชนทั้งรถทั้งคน แต่กลับไม่มีอะไร นี่มันอะไรกันแน่ หรือผมโดนผีหลอก ผมไม่เคยเชื่อเรื่องผีไม่เคยคิด จะกลัวผี แต่ตอนนี้ขนทุกเส้นของผมมันเริ่มตั้งชัน ใจเริ่มเสีย มองทางไหนก็มีแต่ความมืด ผมรีบเดินลงไปดูหน้ารถ ผมก้มดูที่คันชน แต่ก็ไม่มีร่องรอยของคันชนเหมือนกัน ผมเริ่มรู้สึกหนาว แต่เหงื่อกลับออกมาเต็มใบหน้า ผมคงโดนผีหลอกเข้าแล้วจริงๆ ผีมาหลอกอย่างนี้เองหรือ ผมเข้าไปในรถ สตาร์ทเครื่องดูมันติด มันยังทำงานปกติ ผมเข้าเกียร์เหยียบคันเร่ง แต่รถมันไม่ขยับเขยื้อน ผมลงไปดู เวรแล้วล่ะสิ รถผมมันติดหล่ม ล้อข้างขวามันขวางดินจนเกือบมิดล้อ หมดสิทธิ์ที่จะเอารถขึ้นถนนได้แล้ว แสงไฟหน้ารถที่สาดไปได้ไกล ผมเห็นบ้านไม้เก่าๆ หลังไม่ใหญ่นัก ตั้งอยู่ข้างหน้าและที่สำคัญ ภายในบ้านยังมีแสงตะเกียงเล็ดลอดออกมาให้เห็น ก็หมายความว่ามีคนอยู่ และที่สำคัญ เจ้าของบ้านน่าจะยังไม่นอน ผมใจชื้นขึ้นรีบดับเครื่องยนต์รถ ผมแล้วเอาไฟฉายส่องทาง เดินไปยังบ้าน หลังดังกล่าว ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ50 เมตร พอผมไปถึง ประตูบ้านก็เปิดออกแต่ผมไม่เห็นคนเปิด คล้ายๆกับเขาใช้รีโมทเปิดแต่ประตูเก่าจนจะพังแหล่ไม่พังแหล่ จะใช้รีโมทได้ยังไง ผมคิด แล้วก็มีเสียงผู้ชายพูดออกมา เข้ามาข้างในสิ ผมไม่รีรอรีบเดินเข้าไปในบ้าน ผมเห็นชายหญิงวัยกลางคน สองคนนั่งอยู่ข้างๆมีตะเกียงกระป๋องส่องแสงสว่างวอมแวบ เจ้าของบ้านทั้งสอง หันมายิ้มให้ผม ผมสะดุ้ง มันเป็นรอยยิ้มที่น่าขนลุกเหลือเกิน เมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนจะชนรถมอเตอร์ไซค์ กับผู้หญิง แต่ผมไปดูแล้วไม่เห็นมีอะไร ผมบอกแก่เจ้าของบ้านโดยไม่ต้องรอให้เขาถาม ฝ่ายผู้ชายเจ้าของบ้านหัวเราะเฮ่อๆ แล้วบอกว่า อีอ้อยมันเล่นสนุกของมันแบบนี้แหละ อย่าไปถือสามันเลย ชายเจ้าของบ้านบอกกับผมแบบนั้นเหมือน จะเป็นเรื่องปกติ คุณไปพักห้องนอนก่อนนะ แล้วผมจะให้อีส้ม เมียผมมันทำอาหารให้กิน ผมบอกพลางชี้มือไปตรงห้อง ตรงกันข้าม ผมรีบเข้าไปในห้องนั้นแต่โดยดี ภายในห้อง ทำไมมันมีแต่ขุ่น และ ใยแมงมุมเต็มไปหมด เหมือนไม่ได้ทำความสะอาด มาทั้งชาติ ห้องที่ผมเข้ามาฝาที่ติดกับห้อง ของสองผัวเมีย มันมีรูขนาดหัวแม่มืออยู่จำนวนหลายรู ด้วยความอยากรู้ ก็เพราะ พฤติกรรมของสองผัวเมียนั่น มันดูแปลกๆผมจึงเข้าไปดูที่รูหนึ่ง ผมเห็นสองผัวเมียกำลังพูดว่า เราจะทำเมนูอะไรเลี้ยงแขกดีล่ะ ผู้เป็นผัวถามเมียขึ้น แล้วก็พูดต่อ เธอถนัดเรื่องต้มยำไม่ใช่หรือ ต้มยำไส้อ่อน ทำให้เขาสักถ้วยสิ ส่วนของข้าจะทำเมนูซุปสมองหมูให้เขาได้ชิม ได้จ้ะพี่เข้ม ต้องเอาไส้ออกมาก่อน แล้ว เมียเจ้าของบ้าน ก็ได้ใช้มือล้วงเข้าไป ในท้องของตัวเอง พร้อมทั้งดึงไส้ออกมาเต็มกำมือ เธอหัวเราะล้วนเหมือนเป็นเรื่องสนุกขำขัน หมาก็ไม่รู้มาจากไหนมันเริ่มเห่าหอน ขึ้นมาอย่างสนุกสนาน เหงื่อผม ไหลจนเปียกชุ่มไปทั้งตัว ขาเริ่มสั่น ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะเห็นอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ยังดูต่อไปเหมือนถูกมนต์สะกด แล้วฝ่ายชายก็พูดออกมาอีก ส่วนของข้าสมองหมูไม่มี ก็เอาสมองข้านี่แหละทำซุปเลี้ยงแขก เอ็งก็ทำให้สุดฝีมือด้วยล่ะอีส้ม แขกจะได้จำไป จนตาย ว่าแล้วชายคนนั้นก็ใช้สองมือของตัวเอง แบะศีรษะ เหมือนแบะแตงโม พอเห็นสมองเขาก็ขยุ่มมันออกมาใส่ถ้วย ที่ตั้งรออยู่ที่พื้น ผมสติแตก ทันทีรีบถีบประตูห้องอย่างแรง แล้ววิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้นอย่างสุดชีวิต ปากก็ร้องลั่น ผมพุ่งตรงมาที่รถ รีบเข้าไปในรถ ปิดประตูขึ้นกระจกแล้วติดเครื่องยนต์ ผมเปิดไฟสูงหน้ารถมันส่องตรงไปที่บ้านหลังนั้นอย่างสว่างไสว ผมเห็นพระหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถ ผมพนมมือสวดมนต์อย่างถูกๆผิดๆอย่างน้อยก็มีพระหลวงปู่ ผมก็อุ่นใจขึ้นมาบ้าง แต่ไอ้ผีพวกนั้นยังตามออกมาจากในบ้าน ของมัน ผมเห็นชัดเจน เพราะไฟหน้ารถส่งไปถึง หน้าบ้าน มันใช้กลยุทธ์ในการหลอกผมต่างๆนานา บ้างก็ทำหน้าตาน่าเกลียด หน้าใหญ่เท่ากับหลังคาบ้าน แล้วสลับมายืดคอจนยาวเหมือนหูยักษ์ แล้วผีสองตัว ผัวเมียก็เอาคอมาพัน กันเกลียวเหมือนเกลียวเชือก แล้วก็หัวเราะชอบใจผมนั่งสั่นอยู่ในรถ นั่งมองมันเหมือนดู กำลังนั่งดูภาพยนตร์ เสียงประกอบที่พวกมันกำลังแสดงให้ผมดู ก็คือเสียงหมาหอนที่โหยหวน แล้วผมก็สะดุ้งอีกครั้งเมื่อมีเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวดอยู่บนถนน นั่นมันคงเป็นผี ตัวที่หลอกผมตั้งแต่เริ่มแรก ตอนผมขับรถชนคือผีอีอ้อยแน่นอน เอาเลย ไหนๆพวกมึงก็สนุกกับการหลอกกันแล้ว ก็เชิญหลอกกันให้พอ กูจะนั่งดูพวกมึงในรถนี่แหละ ผมพูดออกมาในลำคอเบาๆก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็มัน สนุกกับการหลอกแล้วผมจะทำใจดูมันต่อไป ก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตก็แล้วกัน พวกมันหลอกผมอยู่นานพอสมควร เสียงไก่ขันก็ดังขึ้น นั่นแสดงว่าใกล้สว่างแล้ว ผมหันไปดูที่บ้านหลังนั้นอีกที ทุกอย่างหายไปอย่างพริบตา มันไม่มีอีกแล้ว มีก็แต่ป่าที่รกทึบ ผีก็หายไปหมดไม่เห็นสักตัว ผมนั่งจนเช้า จนชาวบ้านผ่านมาเห็น ก็ช่วยกันลากรถผมขึ้นจากหล่ม ผมเล่าให้ลุงคนหนึ่งฟังเรื่องที่ผมเจอเมื่อคืน ลุงคนนั้นบอกว่า เอ็งโดนดีเข้าแล้วละไอ้หนุ่ม ก็แถวนี้ผีมันเฮี้ยนนัก ค่ำแล้วไม่มีใครกล้าผ่านหรอก ใครผ่านเป็นต้องโดนทุกรายนั่นแหละ ผีสองผัวเมียนั่น มันเป็นนักค้ายาเสพติด มันหนีตำรวจมาหลบที่บ้านร้างหลังนั้น แล้วให้ลูกสาวมันที่ชื่ออีอ้อย คอยสืบข่าวเรื่องตำรวจ แล้ววันหนึ่ง ตำรวจเขาสืบรู้ว่าไอ้เข้มกับเมียมันมาหลบที่นี่ จึงได้นำกำลังมาจับ แต่นางอ้อยมันรู้ก่อนจึงรีบขับรถเครื่อง จะมาแจ้งข่าวกับพ่อแม่มัน ด้วยความรีบร้อน มันจึงชนเข้ากับรถกระบะคันหนึ่งจนตายคาที่ตรงนั้นแหละ และเมื่อตำรวจมาล้อมจับไอ้เข้มกับเมียมัน ไอ้เข้มสู้ตำรวจ จึงโดนตำรวจยิงตายทั้งผัวทั้งเมียอยู่ในบ้านร้างหลังนั้น ผมนั่งฟังเงียบเงียบ คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน และขอสาบานว่าจะไม่ขับรถไปไหนในตอนกลางคืนอีกแล้วเด็ดขาด ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ลุงส่องผีด้วย แล้วลุงจะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ฟังกันอีก ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ